สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำสร้อยข้อมือสวยๆค่ะ ใช้เม็ดขนาด 4 มิลทำค่ะ 2 สีสลับกันนะคะ เม็ดใสๆเล็กๆ อันนั้นคือขนาด 2 มิลนะคะ เราจะสลับสียังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ คริสตัล 2 สีค่ะ 4 มิล อันนี้ของชวานะคะ แล้วก็ลูกปัด 2 มิลค่ะ ตัว stopper เอาไว้สำหรับล็อกเอ็นนะคะ ตะขอกระดุมแล้วก็เอ็นค่ะ เบอร์ 30 ค่ะ ให้เราตัดเอ็นมา 1 เส้นนะคะ 90 เซน เริ่มต้นค่ะ ให้เราร้อยตะขอเข้าไปก่อนนะคะ ใส่ตะขอลงไป 1 ข้าง แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราร้อยตัว stopper ลงไปค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะคะ แล้วก็บีบตัว stopper ให้ล็อกเอ็นไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะร้อยลูกปัดลงมาค่ะ โดยการใส่ข้างขวา 4 เม็ดค่ะ ข้างซ้าย 5 เม็ด เราจะสวนเม็ดที่ 5 ทางซ้ายลงมานะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นข้างละ4แล้วก็เอ็นอยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นให้เราใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายค่ะ ใส่สีอะไรไซส์อะไรบ้าง เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ แล้วก็สวนลงมาค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคก็คือเราแค่ใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอค่ะ มีเล็กใหญ่สลับกันนะคะ สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะ จะเห็นว่ามันจะเริ่มเป็นลายดอกไม้ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เป็นดอกไม้ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมวัดข้อมือเราก่อนนะคะ ความยาว เมื่อได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแล้ว ให้ใส่ข้างละ4เม็ดค่ะ ใส่เม็ดเล็กข้างละ4เม็ด แล้วก็ใส่ตัว stopper ลงมาก่อนนะคะ ร้อยตัว stopper ก่อนตามด้วยตะขอค่ะ จากนั้นก็ให้เราหยิบปลายเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ ร้อยย้อนลงไปค่ะ ย้อนลงไปที่ stopper กับลูกปัดนะคะ ให้เราบีบตัว stopper ให้ล็อกเอ็นไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็เอ็นทั้งสองเส้นอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะ ให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนค่ะ ร้อยซิกแซกไปมานะคะ ร้อยลงไปข้างล่าง แล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายดอกไม้ ขาวชมพูสลับกันค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เทคนิคก็คือเราแค่ใส่จำนวนเม็ด ขนาดเม็ด ให้ตรงตามวิดีโอแค่นั้นเองนะคะ สร้อยข้อมือในช่องจะมีสอนไว้เยอะอยู่ค่ะ อย่างลายพวกนี้คือ มีสอนวิธีทำไว้หมดแล้วค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้าไปชมดูได้ในช่องนะคะ มีสอนวิธีทำว่าทำยังไงบ้างนะคะ งานลูกปัดทำไม่ยากค่ะ ถ้าเราดูลายออกแล้ว เราเห็นรูปแป๊บเดียวเราก็สามารถทำได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่สนใจและกดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ